สวัสดีค่ะครูนุชนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเสน่ห์ของผู้หญิงที่ทำให้ผู้ชายหลงเรานะคะ ข้อหนึ่งนะคะก็คือรอยยิ้มที่สดใสของเรานั่นเอง ผู้หญิงทุกคนนะคะควรจะมีรอยยิ้มที่ร่าเริงสดใส มันจะทำให้เราเป็นผู้หญิงที่ น่าอยู่ใกล้ น่าพูดคุยด้วย แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่บึ้งตึงตลอดเวลาไม่ยิ้มเลยเนี่ย มันอาจจะเป็นบุคลิกของคุณนะคะ แต่มันจะทำให้ผู้ชายเนี่ยไม่อยากเข้ามาพูดคุย ไม่อยากเข้ามาใกล้คุณ คุณควรจะปรับตัวเองนะคะ ให้เป็น ผู้หญิงที่ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ตลอดเวลา พูดไปยิ้มไปและพบเจอเพื่อนของเขาเนี่ยก็ทักทายยิ้มแย้มแจ่มใส มันจะทำให้ แฟนของคุณหรือว่าเพศตรงข้ามเนี่ยอยากเข้ามาอยู่ใกล้คุณค่ะ ข้อ2นะคะ คุณควรจะเป็นผู้หญิงที่ สวยดูดีตลอดเวลานะคะ การที่เราเป็นผู้หญิงที่สวยนะคะ ไม่จำเป็นต้องสวย perfect เลิศเลอเหมือนดาราฮอลลีวูดนะคะ คุณควรจะแต่งหน้าอ่อนๆ แต่งตัวให้ดูดีเหมาะสมกับบุคลิกของคุณค่ะ ดูเน้นสัดส่วนรูปร่างของคุณให้ดูดี เสื้อผ้าอาจจะเน้นที่เซ็กซี่นิดๆ แต่อาจจะไม่ ดูโป๊มากนะคะ ควรจะ การที่เราแต่งตัวดูดีดูเซ็กซี่เนี่ย ผู้ชายเนี่ยเขาจะมองว่าเราเนี่ยเป็นผู้หญิงที่น่าค้นหามาก ไม่ใช่ว่าแต่งตัวโป๊อยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ควรจะเน้นสัดส่วนรูปร่างของคุณให้ดูดีอยู่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งผู้หญิงทุกคนนะคะ พี่คุณนุชเชื่อว่ามีความสวยอยู่ในตัวของตัวเอง เมื่อคุณนำความสวยออกมาเนี่ยโชว์ต่อสายตาชาวโลกแล้วเนี่ย คุณต้องเป็นที่ต้องตาต้องใจของไม่ว่าจะคนใดก็คนหนึ่งค่ะ ผู้ชายคนใดคนหนึ่งเนี่ยต้องชอบคุณแน่นอนค่ะ ดังนั้นนะคะ แต่งตัวให้สวยดูแลตัวเองให้ดูดี แต่งหน้าให้ดูดีตลอดเวลานะคะ มันจะทำให้คุณกลายเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นค่ะ และข้อต่อมาก็คือ น้ำหอม น้ำหอมเนี่ยคุณควรจะฉีดน้ำหอม เมื่อคุณพบเจอแฟนคุณหรือว่าคุณไปเดทเนี่ย คุณไม่ควรที่จะลืมน้ำหอมนะคะ เพราะว่าน้ำหอมเนี่ยมันจะทำให้กลิ่นตัวของคุณดูหอม และมันจะทำให้ แฟนของคุณเนี่ยอยากเข้ามาสัมผัส อยากเข้ามาอยู่ใกล้คุณ แต่ถ้าผู้หญิงคนไหนที่ แพ้น้ำหอมนะคะ ก็ควรจะหาน้ำหอมที่กลิ่นอ่อนๆ กลิ่นดอกไม้ กลิ่นที่ไม่ฉุนมากนะคะ มันจะทำให้คุณดู เป็นผู้หญิงที่ มีเสน่ห์ลึกล้ำมากยิ่งขึ้นค่ะ น้ำหอมเนี่ยสำคัญมากนะคะ เพราะว่า ครูนุชเนี่ยได้มีประสบการณ์โดยตรงเลย เพราะว่าแฟนครูนุชเนี่ย แต่ก่อนครูนุชก็ไม่ค่อยชอบฉีดน้ำหอม เพราะว่าฉีดไปแล้วก็ปวดหัวฉุน แต่แฟนครูนุชเนี่ยซื้อน้ำหอมให้เลยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าผู้หญิงเนี่ย เขาชอบผู้ชายส่วนมากเนี่ยเขาจะชอบผู้หญิงที่มีกลิ่นตัวหอม ครูนุชก็เลยอ๋อ ก็เลยได้รู้ว่าเนี่ยน้ำหอมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ และข้อต่อมาก็คือ คุณควรจะเป็นผู้หญิงที่ มั่นใจในตัวเอง มั่นใจในตัวเองก็คือว่า คุณควรจะทำอะไรด้วยความมั่นใจ คุณควรจะเดินท่าทางการเดินของคุณนะคะ คุณควรจะ เดินหลังตรงแล้วก็เชิดขึ้นเล็กน้อย มันจะทำให้คุณดูเป็นผู้หญิงที่มีบุคลิกภาพดีมาก แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่หลังค่อมนะคะ ถึงแม้คุณจะ ดูสวยขนาดไหน คุณก็จะกลายเป็นผู้หญิงที่ดูไม่มีเสน่ห์ เพราะท่าทางการเดินของคุณเนี่ยบ่งบอกว่าคุณเนี่ยไม่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ คุณควรจะฝึกนะคะ การยืนเนี่ยฝึกได้ คุณควรจะยืนฝึกให้หลังคุณตรงแบบนี้ เพราะยังไงก็ตามนะคะ คนที่หลังตรงเชิดหน้าเนี่ย มันจะทำให้คุณดูว่าเป็นผู้หญิงที่ ดู น่าสนใจมากกว่าผู้หญิงที่ดูหลังค่อม สวยยังไงแต่ถ้าหลังค่อมนะคะ ก็จบเห่ค่ะ และข้อต่อมานะคะ คุณควรจะเป็นผู้หญิงที่พูดจาไพเราะเพราะพริ้ง ผู้ชายนะคะ ชอบผู้หญิงที่พูดจาไพเราะเป็นอย่างมากนะคะ การที่เราพูดจาไพเราะกับผู้ชายเนี่ย เขาเนี่ย จะรู้สึกดีมากๆเลย อย่างเช่นบางทีนะคะ ครูนุชเนี่ยเผลอพูดดังออกมานิดนึงนะคะ แฟนครูนุชก็ บอกเลยว่า คุณควรจะพูดจาซอฟต์ๆนะ ดังนั้นนะคะ ผู้หญิงทุกคนควรจะพูดจาไพเราะ ใครที่เป็นผู้หญิงที่กระโชกโฮกฮากพูดจาห้วนๆเนี่ย คุณควรจะปรับเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าถึงแม้คุณจะคิดว่านี่มันเป็นบุคลิกของฉัน คุณควรจะรักฉันในแบบที่ฉันเป็น ใช่ค่ะ เขารักคุณ เขารักในแบบที่คุณเป็น แต่คุณควรจะปรับ ให้บุคลิกของคุณเนี่ยดูมีเสน่ห์ ดูน่าเข้าใกล้มากขึ้นกว่านี้ รอยยิ้มคำพูดของเรานะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะ ดึงดูดเขาเข้ามาอยู่ใกล้คุณได้โดยที่คุณก็ไม่ต้องออกแรงอะไรมากมาย แค่คำพูดเนี่ยผู้ชายเนี่ยก็ตายไปหมดแล้วล่ะค่ะ และอีกข้อหนึ่งนะคะก็คือคุณควรจะเป็นผู้หญิงที่ดูแลตัวเองได้ ดูแลตัวเองได้ในที่นี้หมายถึงว่า คุณควรจะเป็นผู้หญิงที่ยืนหยัดได้ด้วยตัวของตัวคุณเอง คุณควรจะมีงานของคุณ มีรายได้ของคุณ คุณไม่ควรจะไปพึ่งผู้ชายแต่เพียงฝ่ายเดียวนะคะ เพราะว่าผู้ชายเขามองจุดนี้เป็นอย่างมากว่าเขาจะดูว่าผู้หญิงที่เขาคบเนี่ยสามารถจะดูแลตัวเองได้ไหม สามารถที่จะ บริหารจัดการเรื่องชีวิตของตัวเองได้หรือเปล่า ไม่ใช่ว่าคุณคอยจะพึ่งเขาแต่เพียงฝ่ายเดียว แรกๆคุณอาจจะพึ่งได้นะคะ แต่พอนานวันเข้านะคะ เขานี่แหละจะเป็นฝ่ายวิ่งหนีคุณ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่ ยืนหยัดได้ด้วยสองมือของคุณได้เนี่ย ผู้ชายนะคะ จะเป็นฝ่ายวิ่งเข้าหาคุณ เพราะคุณก็ไม่ได้นีดเขา เพื่อที่จะมาให้ช่วยเหลือคุณ คุณพึ่งพาตัวเองได้ สิ่งนี้มันจะทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่มีศักยภาพ และเป็นผู้หญิงที่ดูฉลาดนั่นเองนะคะ และข้อต่อมาก็คือเรื่องอาหารค่ะ คุณควรจะทำอาหารได้บ้างนะคะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะทำอาหารไม่เป็นเลย แต่คุณก็ควรจะฝึกใน YouTube เนี่ยมากมาย ควรจะฝึกทำอาหารบางอย่าง เพื่อที่จะทำให้คนรักของคุณรับทานนะคะ อย่างเช่นนะคะ ผู้ชายนะคะ คุณอาจจะใช่อยู่นะคะที่ คุณอาจจะออกไปเดทข้างนอก ออกไปกินข้าวข้างนอก แล้วดูโรแมนติก แต่บางครั้งนะคะ การที่มีกิจกรรมร่วมกันในบ้านเนี่ย ทำอาหารให้เขาทานบ้าง ถึงแม้ว่าจะเป็นอาหารง่ายๆเนี่ย แต่ผู้ชายบอกได้เลยนะคะว่าเขาประทับใจมากที่สุด เพราะว่าคุณนุชลองทำมาดูแล้ว เพราะว่าคุณนุชก็ทำอาหารไม่เก่งเลย แต่ก็ลองผิดลองถูกทำดู ทำตาม YouTube ดู แต่พอเราทำให้เขาทานแล้วเนี่ย เขาประทับใจมาก แล้วก็ กินหมดเลย ซึ่งมันยิ่งทำให้เรามีกำลังแรงพลังใจที่จะทำเพิ่มมากขึ้นนะคะ สิ่งนี้นะคะ คุณควรลองทำดู ทำอาหารให้ผู้ชายทาน เสน่ห์ปลายจวักเนี่ย แฟนรักแฟนหลงไปจนตายเลยนะคะ ข้อนี้สำคัญมาก และถ้าสาวๆคนไหนเนี่ย มี เสน่ห์ในตามที่คุณนุชบอกนะคะ ก็ยิ้มได้เลยค่ะว่าผู้ชายเนี่ยจะรุมตอมคุณโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย ผู้ชายจะไล่ตามคุณเลยค่ะ และหลงเสน่ห์คุณจนโงหัวไม่ขึ้นนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอดีๆของครูนุชก็กดติดตามเพจครูนุชได้นะคะ แล้วครูนุชจะมีสาระดีๆเกี่ยวกับความรักความสุขความสัมพันธ์มาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ